ยินดีต้อนรับสู่ช่องลงทุนหุ้นอเมริกากับคิดบวกครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นหุ้นแห่งอนาคตเลยก็ว่าได้กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมาก นั่นก็คือ Recursion Pharmaceuticals หรือในชื่อย่อ RXRX ครับ บริษัทที่เขาบอกว่าจะใช้ AI เนี่ยพลิกโฉมวงการพัฒนายาไปตลอดกาลเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจแค่ไหน
โอเคครับ แล้ววันนี้เราจะคุยอะไรกันบ้าง เพื่อให้เข้าใจหุ้น RXRX กันแบบหมดเปลือกเลยนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ว่าบริษัทนี้เขาคือใครทำอะไร ไปดูตัวเลขสำคัญสำคัญที่นักลงทุนต้องรู้กันหน่อย อัปเดตข่าวล่าสุด และความเสี่ยงต่างๆ ที่ต้องระวัง แล้วก็จะไปส่องมุมมองของตลาด ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าแตกต่างกันสุดขั้วเลย และสุดท้ายครับ เราจะมาสรุปเป็นข้อคิดสำหรับนักลงทุนกัน ไปเริ่มกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่คำถามแรกที่สำคัญที่สุดเลย RXRX เนี่ยเขาคือใครกันแน่ ถ้าให้อธิบายแบบสั้นๆ ง่ายๆ เลยนะคะ พวกเขาคือบริษัท Tech Bio ครับ ที่ไม่ได้ตั้งใจจะแค่สร้างยาตัวใหม่ขึ้นมาเฉยๆ แต่เป้าหมายของเขาเนี่ยมันใหญ่กว่านั้นเยอะมาก คือการปฏิวัติกระบวนการค้นคว้ายาทั้งวงการเลยทีเดียว
เอ๊ะแล้วคำว่า Tech Bio ที่ว่าเนี่ย มันต่างจากบริษัทยาที่เราคุ้นเคยกันยังไง คืออย่างนี้ครับ แทนที่จะเริ่มทุกอย่างจากห้องแลบแบบเดิมๆ เนี่ย เขาใช้ AI มาเป็นเหมือนสมองกลอัจฉริยะเลย ในการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล เพื่อที่จะค้นหาแล้วก็พัฒนายาได้เร็วกว่า และก็แม่นยำกว่าเดิมมาก ซึ่งนี่แหละครับคือจุดแข็งที่ทำให้ RXRX แตกต่างออกไป
แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้ายังไม่มีขายยาเป็นของตัวเองเนี่ย แล้วบริษัทเขามีรายได้มาจากทางไหนล่ะ คำตอบก็คือมาจากการจับมือกับ partner ครับ เขาสร้างรายได้จากการให้บริษัทยายักษ์ใหญ่อื่นๆ เนี่ย มาเช่าใช้แพลตฟอร์ม AI ของเขา หรือไม่ก็ร่วมมือกันพัฒนายาไปเลย ซึ่งมันเป็นโมเดลธุรกิจที่มองไปที่การเติบโตในระยะยาวมากๆ มากกว่าจะมองหากำไรในวันนี้ครับ
พอเรารู้จักบริษัทกันไปคร่าวๆแล้ว ทีนี้เรามาดูในส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยกันดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของตัวเลขครับ มาดูกันว่าราคาหุ้นในปัจจุบันเป็นยังไง แล้วนักวิเคราะห์ใน Wall Street เขาคาดหวังอะไรจากหุ้นตัวนี้กันบ้าง
ตัวเลขแรกเลยที่เราต้องจำไว้ก็คือราคาปัจจุบันครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.16 ดอลลาร์ ซึ่งตัวเลขนี้แหละครับจะเป็นฐานที่เราใช้ประเมินกันต่อไปว่า หุ้นตัวนี้มันมีโอกาสเติบโตได้อีกมากน้อยแค่ไหน
แต่ที่มันน่าสนใจกว่านั้นเยอะเลยก็คือราคาเป้าหมายเฉลี่ยจากนักวิเคราะห์ครับ โอ้โห พวกเขามองว่าหุ้นตัวนี้ควรจะมีราคาอยู่ที่ 7.25 ดอลลาร์เลยนะ ซึ่งมันสูงกว่าราคาปัจจุบันไปเกือบเท่าตัวเลย นี่เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่า Wall Street มองเห็นศักยภาพการเติบโตที่มหาศาลซ่อนอยู่ในหุ้นตัวนี้
ถ้าลองมาดูภาพนี้ให้มันชัดขึ้นไปอีกนะคะ จะเห็นเลยว่าขนาดในกรณีที่มองแบบระมัดระวังที่สุดแล้วเนี่ย ก็ยังมีโอกาสโตได้อีก 20%แต่ถ้าไปถึงเป้าหมายโดยเฉลี่ยของนักวิเคราะห์แล้วก็ 74%ครับ และในกรณีที่ดีที่สุดเลยนะ อาจจะพุ่งไปได้ถึง 140%นี่แหละครับ คือตัวเลขที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกต่างตื่นเต้น แล้วก็จับตามองหุ้น RXRX กันอยู่
แต่แน่นอนครับว่า high risk high return ผลตอบแทนที่คาดหวังสูงขนาดนี้เนี่ย มันก็ต้องมาพร้อมกับความเสี่ยง และความผันผวนเป็นเรื่องธรรมดา เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้าง ที่กำลังสร้างความไม่แน่นอนให้กับหุ้นตัวนี้อยู่
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ามีเรื่องใหญ่ ๆ เกิดขึ้นหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกาศเปลี่ยนตัว CEO ซึ่งก็ทำให้นักลงทุนต้องกลับมาประเมินทิศทางของบริษัทกันใหม่ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ผลการทดลองยาที่ออกมาแบบกักกักนิดนึง คือมีทั้งข่าวดีข่าวร้ายปนๆกันไป ซึ่งปัจจัยพวกนี้แหละครับที่ส่งผลโดยตรงทำให้ราคาหุ้นเนี่ยผันผวนอย่างหนักเลย ดังนั้นหัวใจสำคัญที่สุดของหุ้นตัวนี้เนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องกำไรในวันนี้เลยครับ แต่มันคือผลการทดลองในอนาคตล้วนๆ เพราะว่าความสำเร็จหรือความล้มเหลวของการทดลองยาแค่ตัวเดียวเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนมูลค่าของบริษัทจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยทันที จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่แหละครับ มันเลยทำให้ตลาดตอนนี้เนี่ยแตกออกเป็นสองเสียงแบบชัดเจนมากๆ เรามาดูกันหน่อยดีกว่าครับว่า ฝ่ายที่มองขึ้นกับฝ่ายที่มองลงเนี่ยเขามองหุ้นตัวนี้ต่างกันยังไง ความเห็นของตลาดตอนนี้เนี่ยเหมือนอยู่กันคนละโลกเลยครับ ฝั่งหนึ่งก็คือกลุ่มนักลงทุนระยะยาว ที่เขาเดิมพันกับเทคโนโลยี AI ของบริษัท เขาเชื่อมั่นในศักยภาพระยะยาวมากๆ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือนักเทรดระยะสั้น ที่มองเห็นแต่สัญญาณขาย และความผันผวนจากกราฟราคาในปัจจุบันนี้แหละครับ สำหรับใครที่เป็นสายเทรดระยะสั้นนะครับ ตัวเลขที่ต้องจับตาดูกันไว้เลยก็คือแนวรับสำคัญที่ประมาณ 4.07 ดอลลาร์ ถ้าหลุดตรงนี้ไปก็อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนแนวต้านแรกก็จะอยู่ที่ 4.72 ดอลลาร์ ซึ่งก็เป็นกรอบที่นักเทรดเขาใช้ในการวางแผนเข้าออกกันอยู่ครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะนำข้อมูลทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยมาสรุปเป็นข้อคิด แล้วก็กลยุทธ์ที่น่าจะเหมาะกับนักลงทุนในแต่ละสไตล์กันครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ คือต้องถามตัวเองก่อนว่า เราเป็นนักลงทุนสไตล์ไหน ถ้าเป็นสายเทรดระยะสั้น ก็ต้องเตรียมใจรับความผันผวนให้ได้ แล้วก็ใช้จังหวะจากแนวรับแนวต้านให้ดี แต่ถ้าหากเป็นนักลงทุนระยะยาวแล้วก็ นี่คือการเดิมพันกับอนาคตของเทคโนโลยี AI เลย ซึ่งต้องอาศัยทั้งความเชื่อมั่น แล้วก็ความอดทนที่สูงมากๆครับ
และสุดท้ายนี้ ผมขอทิ้งคำถามที่สำคัญที่สุด ที่เป็นหัวใจของการลงทุนในหุ้นตัวนี้ไว้ให้ทุกคนได้ไปคิดกันต่อนะคะว่า แพลตฟอร์ม AI ของ RXRX เนี่ย มันจะเป็นการปฏิวัติวงการยาครั้งสำคัญได้จริง ๆ หรือมันจะเป็นเพียงแค่กระแสความตื่นเต้นที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นี่คือคำถามที่นักลงทุนทุกคนต้องหาคำตอบด้วยตัวเองครับ